สวัสดีครับทุกคนผมเองนะครับผมกลับมาจากเบรกของผมเรียบร้อยแล้วสอบเสร็จแล้วก็ปิดเทอมอย่างเป็นทางการแล้ว แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาประชาสัมพันธ์ว่ากล้องของผมนะครับก็ยังคงค้างอยู่ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ เพราะเราเล่นต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลา นานนิดนึงผมก็เลยแยกแบ่งเป็น2 part แม่งเลย แล้วก็ผมก็บอกเพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับไปรับชมกันต่อเลย ต้องเก็บซื้อนี่เว้ย tracker นี่มันดีสุดหรอ
กูไม่ไปร้านแล้วกูจะอยู่บน tower เลยแหละ
เออไปด้วยไปด้วย
โคตรน่ากลัวเลยคุณตะ
แม่งเอ๋ย
บอกแล้วว่ามันน่ากลัวมากเลยเกมใหม่อะ
อย่าลืมด้วยปีศาจมันขึ้น tower ได้ด้วย
เออเกมเก่าอ่ะกูไม่เคยตะโกนครั้งเลยเกมใหม่นะ
แอะ เฮ้ยโยเฮ้ย อาเหี้ย
ตายไหมตาย
ไอ้มอสไอ้สัตว์
กูไม่ได้ทำอะไรเลย
ที่แต่ก่อน
มึงทำตัวเองกูไม่เกี่ยว
ก็มึงเดินชนอันนี้แล้วมันดันกูลงอ่ะกูเกือบตาย
เอาสมหน้า
ทำไมวะ
อะไรกันวะ
เนี่ยก็เล็กเรายืนอยู่ตรงนี้ใช่ปะแล้วมันขึ้นมาเราก็เลยอยู่บนหัวมันแล้วมันก็เดินมาอย่างนี้เว้ยแล้วมันก็แปะแล้วเราก็ตกไปข้างหลัง
ต่อยกันเลย โอ้
อ่ะไอ้ควาย
ลงไปควาย
เอาเหี้ย
แล้วกูด้วย
เอาตายไปเนี่ย
ตาย
จะตายแล้ว ไปเลย
I'm up your ass boy เฮ้ย
เอา
อย่า
เฮ้ยเรายังไม่ดูเวลาเลยเดี๋ยวมันถึงเวลากูไปของ
เย้
What the fuck
อะไรวะ
สายเติงก็งี้แหละ
อุ้ย
พวกเราจะตายกันแล้วกับมัน
อันนี้มันคืออะไร
เดี๋ยวไออันนี้มันทำอะไรได้อ๋อเปิดไฟ
เพิ่งเริ่ม
มันจะทำให้เอเฮียเล็กมาหาเรา
มันจะเปิดไฟ
ไม่มันจะทำให้เล็กมันเจ็บถ้ามันอยู่ข้างหน้าเราอ่ะ
นั่นเหรองั้นเราเปิดตลอดได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้มันจะกินไฟ กับถ้าไฟหมดทุกอย่างที่เป็นแบบไฟอ่ะจะพังหมด
เออเนาะ ไอพวกไฟฉายอะไรอย่างเงี้ย tracker มันก็จะใช้ไม่ได้ ต้องไปซ่อมไอ power plant
เวลามีคนขึ้นมาเหรอ
Hablo español
<laughs>
Mi pero no inglés
เฮ้ยปัญหาก็คือถ้าเล็กมันขึ้นมากับเรากระโดดลงไปแล้วก็เราก็จะเป็นลม
ตายยังไงก็ตาย
เออแล้วก็ตายดิ
มันมาเว้ยมันมาแล้ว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 
แล้วทำไงวะ มันมาแล้วเหรอ
เปิดไฟ
ใช่มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
โอ้ what the fuck what the fuck
ไปเว้ยเจ็บก็วิ่งไม่ได้เจ็บก็วิ่งไม่ได้
เราตายหาหมดเลย
มาไม่กูไม่ตายกูไม่ตายกูยังอยู่รอด
มึงรอดได้ไงวะ กูก็เลี้ยงตายตลอดเลย
ก็กูรู้ไงกูรู้มันมาไปโดดคนแรกเลย
กระโดดอย่างแรกที่กูทำก็คือกระโดดลงไปกับกูขาหักกูเป็นลมเลย
กูก็โดดลงไปตายอ่ะ
หลบซ่อนใน warehouse ก่อน
เล่นไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเข้าเกมแล้วกูนั่งงง
โอ้เหี้ย
โอ้เชี่ยกูตกใจ
กูปิดไฟเดินมั่วๆแล้วกูไม่ดูด้วย
เออกล้าเหรอ
เออกูปิดไฟเดินมั่วๆแล้ว
โอ้ย ขอบคุณ
จะไป1-1กับไอ้เหี้ยนั่นน่ะ <laughs> มึงไปวะโอ้ยสัตว์
เฮ้ยอุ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 ้ย
เสียงมาแล้ว
อยู่พวกมึงอ่ะ
เฮ้ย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 
เสียงแม่งอยู่
เสียใจด้วย
เฮ้ยอย่า
ตรงกูเลยกู
เล็กมันอยู่ที่หน้าเราแต่มันติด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 
อะไรเอาตรงไหนอ่ะ
เล็กมันติดเล็กมันติดมันอยู่ที่พาพอยอ่ะแล้วเราก็
เอา
อยู่ แล้วก็ใช้ประตูแอบอยู่กับมันก็อยู่ที่ประตู
เดี๋ยวสูบมันติดอยู่
เออมันติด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 แต่ถ้าเราขยับอีกนิดเดียวนะมันฆ่าเราเลยนะ
โอเคเอเล็กอยู่ไหน
ยังอยู่ที่
โอ้โอ้
พอย นะ
โอ้ เดี๋ยวมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเล็กมันอยู่ไหน
เห็นเราไหม เฮ้ยอยู่นิ่ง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 อย่าขยับอย่าขยับห้ามขยับ
โอ้นั่นไง
อย่าเข้าใกล้นะ
เราอยาก leader อยาก
เอเล็ก
มันติดอยู่มันติดอยู่
leaderboard เราไม่รู้ว่าเรา
เราไม่ได้เป็นอะไร
อยาก เราต้องไปทางไหนวะ
เราอยู่นิ่งมากเลยถ้าเราขยับนะเราตายแน่
ไม่เราคนนี้ เราคนนี้เป็นไร
ช่วยมัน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  โอ้ยโคตรน่ากลัวเลยมันอยู่ที่หน้ากูเลย
เราไม่รู้ว่าเราต้องไปไหนอะ อะไรเนี่ยเราเจอบ่อน้ำ
บอส
เราจะให้เรา
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
ขยับนะ
เราเจอบ่อน้ำแล้วก็บ้านอะไร
ตายเลยนะมอสมาอย่าเข้าใกล้มอสออกไปออกไปไม่อย่าอย่ามอสกูเบียกตายกูเบียกตายมอสไอ้ควายไอ้ควายกูขอโทษไอ้
กูขอโทษ กู
ไอ้มอสพูดมั่วอะไรอ่ะ พูดเหี้ยอะไรอ่ะ ไม่ตายอีกด้วยนะมอสอ่ะกูตายคนเดียว
Shit
อ้าวนั่นนั่นไงเงี้ยสมน้ำหน้าไอ้สัตว์
เราอยู่ตรงบ้านแล้วมันมีคนนึงอยู่ในบ้านมันไม่ยอมให้เราเข้าอ่ะ
ตาย
ทุเรศปะ
ไม่เป็นร้านมันเป็นร้าน
เฮ้ย โอ้โอ้
เออกว่าจะปล่อยกูเข้าว้าย
อีกแล้วเหรอ
กว่าจะปล่อยกูเข้านะไอ้พวกเหี้ย เดี๋ยวมันเข้ามาในร้านได้ปะ
เออร้านเหรอ ร้านเข้าไม่ได้เพราะยังไงเราก็เข้าไม่ได้อยู่แล้ว
ร้าน
เจอ tower แล้ว
เฮ้ยเช้าละโอ้
เอิ่ม
โอ้
เฮ้ย
เมื่อกี้ตก
what the fuck
เออ
เมื่อกี้ตกโอ้
ตายกี่ครั้งแล้วเนี่ย
เยอะ
ยังไม่ได้ชนะ
เยอะมาก
ยังไม่ชนะ
เยอะเกินไป ไม่ชนะสักครั้งเลยอ่ะ
โอ้ lantern ต้องเจอ
ต้องเล่นครั้งเดียวเว้ยแล้วถึงจะได้นี่ tracker
อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อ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 
เพื่อนมึงอยู่ไหน เอ้า
อ๋ออ๋อ
มอสอ้าว
เอ้ามึงอยู่ไหน
ตามหามอสเล็ก อยู่นิ่ง
กูอยู่ tower
เราเป็นหมา
กูอยู่ tower เว้ย
ๆมองอะไรไม่เห็นแฟลช
โอ้
กาก
ยตกใจมอสมอสมอสมานี่
โอเคโอเคโอเค
โอเค ลิงนำทาง
มามา ตามมาตามมาตามมาเราต้องใช้อะ strategy ติด ติดกำแพง
<laughs> แท็กติกใหม่
ตอนแรกเราก็วิ่งตรง
โอ้มากเลยเฮียกูมี night vision กูยังกลัวเลยโอ้ไฟก็หมด
เอาละ
ตอนนี้จะมองอะไรไม่เห็นเลยนะโอ้ ไฟ
โอ้เห็นไฟสีแดงกูนึกว่าอันนี้
เห็น
แล้วไฟสีแดงมันคืออะไรอ่ะ
กูมี PTSD ว่ะกูไม่อยากอยู่ข้างหน้ากูไม่อยากอยู่ข้างหน้าแล้วอ่ะ
Warehouse warehouse เว้ย
อ้าว
คือเห็นอะไรกูเห็นไฟอะไรเงี้ย
กูมองอะไรไม่เห็น
โอเคมอสมันเป็นอยู่โอ้
เราเข้า run run
ไปเลยไปเลยไปเลยไปแล้วไปแล้ว
4 คูณ 100
อ๋อ โอ้ยกูอีกแล้วอ่ะเกลียดเกมนี้ว่ะ
อะไรวะลิกตายเหรอลิกตายเหรอ
แหนแหน
ลิกตายเหรอ
กูตายคนแรกเลยอ่ะมึง jump scare กูอ่ะมึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูวะ
ขนลุกเลยเนี่ย
เออมันน่ากลัวกูบอกแล้วแต่กูตายคนแรกทุกครั้งเลยว่ะ
โอเคกูได้กระดาษมาเว้ย อ๋อ มันเป็น location ของไอ้นี่ไงปืน
เอ๊ะ
เหี้ยกูตายอีกแล้ว
<laughs>
โถ่ย
กูไม่รู้ว่ากูตาย
Oh my god Oh my god Oh my god Oh
แล้ว
ได้ยิน
my god
แป๊บมึงอยู่ใกล้กูเหมือนกันนี่หว่ามอส
spawn แต่มันอยู่ใกล้ๆกูอีกแล้วว่ะกูเพิ่ง spawn อ่ะเป็นเหี้ยอะไรกับกู
สัตว์
เออ
หลังจากนี้กูจะไม่เล่นแล้ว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 เฮ้ยกูไม่ตายวะโอเค
กูโดน
ดีรอด
โดนเองเจ้าเล็กบูลลี่ว่ะ
เข้ามาได้โอเคมาที่ power plant อย่างเป็นทางการแล้วอุ้ย
Hi this is Dennis yeah
เดี๋ยวจะอยู่อย่างนี้นี่แหละไม่ไปไหนทั้งนั้น
เล็กกูวิ่งมาจากทาง leaderboard ฝั่งนู้น
โอ้
ว้าว
โอ้
ก็
โอ้
Holy shit
โอเคโอเคมาละมา
ไอชัด
อ๋อ
มาละมาละกูอยู่ที่ power plant
เล็ก
กูได้ยินเสียง
แปลว่าเราต้องวิ่งใช่ไหม
ไม่รู้แต่กูอยู่นิ่งดีกว่า
โอ้
อ๋อเสียง
กู
power plant
อยู่แบบ ไม่ทันเลย ไม่ทัน
มันเล็กมัน
โอ้เช้าแล้วเช้าแล้ว
โอ้โห
เย้
2 นาทีเอง2 นาทีไม่ถึง2
อ้าว
นาทีด้วยซ้ำ
อ้าวอยู่ที่ร้านเลยอ่ะเราอยู่ที่ร้านกันเกือบเราไม่รู้ตัวอยู่ที่ร้าน
เออเราอยู่ตรงร้านเลยนี่หว่า
โอ
กันเกือบเราไม่รู้
้เกือบจะได้รอดเลยเว้ยเมื่อกี้นี้